สวัสดีครับ วันนี้มาเทรด OTC นะครับเสาร์อาทิตย์พอร์ตใหม่นะครับนี่พอร์ตใหม่ ผมเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะ <laughs> จะได้ดูตัวเลขเยอะๆหน่อย จะได้ไม่โลภนะครับ เห็นนะตัวเลขน้อย แล้วไม่กลัวนะ มา อ้าว ไม่ได้ โอ้โห ยังไม่ตั้งนะครับ เอามา โอ้โห จะได้ออเดอร์อยู่แล้ว ไม่เป็นไร จบยังไง ขอให้ลงมา มา ขอให้ลงมา ยังไงก็ไม่ได้ เราจะขึ้นไปสิ โอ้โห <laughs> ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน อันนี้ OTC นะครับ OTC เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็อยู่คนเดียวครับ ที่ทำงานนะครับ เติมเงินเข้าไปแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ลองดูก่อน เติมเงิน หนึ่งพัน บาท ลองพอร์ตใหม่นะครับ เพิ่งสมัครแล้วก็เติมเงินแล้วก็ยืนยันตัวตนเสร็จ โอ้โห อันนี้ขึ้นไปนะ เมื่อกี้ไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ทัน มันของเรากดยังไม่ตั้งอะไรเลยนะครับ มา มาลุยเสาร์อาทิตย์กัน เงินไทยนะครับ จัดไปที่ สามร้อยห้าสิบ เลย stop loss ที่ หนึ่งพัน เนี่ยครับ ถ้าหมด หนึ่งพัน นี่ก็ stop loss เติมทีละ หนึ่งพัน ดีกว่า stop loss หนึ่งพัน นะครับ หมด หนึ่งพัน ก็คือ stop loss นะครับ จะเป็นยังไงวันนี้ ตั้งเป้ากำไรที่ หกร้อย พอครับ พอถอนออกได้นะครับ หกร้อย นะครับ แล้วก็จะพอถอนออกได้นะ ตั้งเป้าที่ชนะสองไม้นะครับ สองไม้นะ เออ หกร้อย หกร้อยสามสิบ บาท กำไรถ้าชนะสองไม้ ถอนออกได้ครับ ก็ให้ถอนอย่างต่ำ หกร้อย บาท แต่ไม่อยาก เออ ถอนครั้งแรกถอนน้อยมันเสียเปรียบกว่าถอนครั้งแรกถอนฟรีนะครับ ไม่เป็นไร ขอให้ได้ถอนบ่อยๆ เสียค่าเน็ต ค่าภาษีเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะ ขอให้ได้ถอนตลอด มา โมตโม นี่ไม่ได้เจอกันนาน วันอาทิตย์เสาร์นะครับ ก็คนติดตามก็หายอยู่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมก็ทำเล่นๆของผมไป ทำเล่นๆ เผื่อเป็นประโยชน์กับบางคนนะครับ บางคนเขาไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน บังคับกันไม่ได้ มา ผมก็เทคนิคเดิมครับ rejection เหมือนเดิมจะเอาอยู่ไหม โอ ดี ซี แนวรับแนวต้านจะเอาอยู่ไหม โอ ดี ซี เสาร์อาทิตย์นะครับ มา ยังไง <laughs> จะ stop loss ไหม พอร์ตใหม่ พอร์ตใหม่ ประเดิมหน่อย ขอตังค์ใช้หน่อย ขอตังค์กินขนมหน่อย โอ ดี ซี สักหกร้อย ถ้าอยากจะเอาไม้ละห้าร้อยก็ <laughs> มันจะเร็วไปนะ ถ้าแพ้สองไม้นี่หมดเลย เอาเราซอยเป็นสักสามไม้นะครับ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยเนาะ ซอยเป็นสักสามไม้เนาะ เผื่อพลาด มันไม่แน่ โอ ที ซี ขอตังค์กินขนมหน่อยครับ อืม เปิดแค่นี้แหละ ไม่อยากเปิดเยอะ ขึ้นไปไหม ไม่เอา ดูแท่งเขา เทรนเขาสูงขึ้นนะครับ ฐานสูงขึ้น อันนี้ไม่เอานะครับ ขอข้างบนเลย ถ้าเอาก็ข้างบนเลยนะครับนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปอีก แน่จริง เออ ตรงนี้แหละ มา ก็มาสิครับ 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 เออ โอ้ ขึ้นทะเลอร์ทะล่าขึ้นไป อืม มา อืม ก็มาสิครับ ออเดอร์แรกนะครับ ขึ้นไปอย่างสวย เราก็เล็งจ้องอยู่ จะถึงไหม โอ้ ถึงจริง ดีดไปวิสุดท้ายด้วย อือหือ ตังกินขนมมาแล้ว โอ ที ซี ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> อย่าเกลียดผมนะ วันนี้อารมณ์ร่วมเยอะนะครับ อยู่คนเดียวใส่อารมณ์ได้เต็มที่ จะไปอีกเหรอ อืม ไม่ไปก็ไม่เอา มา ขอแค่หนึ่งออเดอร์ พอเลย ไม่โลภ ขอแค่หนึ่งออเดอร์นะครับ หกร้อยพอเลย ขอแค่ค่าขนมนะครับ ขอแค่ค่าขนมนะครับ อันนี้ลองเติมพอร์ตใหม่ดูนะครับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ <laughs> นี่แหละตั้ง stop loss ที่ หนึ่งพัน นะครับ take profit ที่ หกร้อย นะ จะไปได้ไหมอีกหนึ่งออเดอร์ โอ ที ซี โอ ที ซี ว่าไง เอาเลยไหม จัดเลยไหม ไม่จัด ยังไม่รีบ ยังไม่รีบนะครับ ยังไง ยังไง หืม โอ้ย ไม่ห้าวแล้ว ขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับ โอ ที ซี ครับ ขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับ โอ้ ลงก็ลงแรงนะ ไปสวนเขาไม่ได้นะ โอ ที ซี เนี่ย เรารอจังหวะกลับตัวดีกว่า โอ ที ซี เราต้องรอจังหวะกลับตัวนะ กลับตัวแล้วก็ซื้อแท่งถัดไป ไปสวนเขาทะเลอะทะล่าไม่ได้นะ มีเจ็บนะ อันนี้ก็น่าจะลงได้อีกนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็ตีแนวตรงนี้แหละ ขึ้นแล้วก็ตีแนวตรงนี้แหละ ถึงแล้วนะครับ แนวเขา แนวมันเยอะครับ แนวซ้อนมันเยอะ ถึงตรงไหนก็กลับตัวตรงนั้นน่ะ ลงมา ลงมายังไม่ถึงข้างล่างเลย ดูแกปกระโดดเยอะนะ อันตรายครับ อันตราย อันตรายทุกบาทย่าง <laughs> น่าจะมีคนเกลียดทีเนี้ย อันนี้แหละครับ ตัวตนที่แท้จริง ถ้าอยู่คนเดียวก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยอายเด็กครับ อายเด็ก แต่ก่อนไม่กล้าพูดเนาะ พอร์ตเต่าจะขึมๆหน่อยนะ อันนี้ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญก็ประมาณ สิบ เออ สามร้อยห้าสิบ บาทก็ประมาณ สิบ เหรียญนะครับ ประมาณ สิบ เหรียญ ก็ไม่เครียดมาก ก็เติมที่ stop loss ที่ หนึ่งพัน บาทนะ ลงมาสิครับ ลงมาสิครับ ขอลงมาข้างล่างครับผม มาไหม จะมาไหม อันนี้เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ ลงมาก็กดนะ จะสิบนาทีแล้วนะ ในหนึ่งออเดอร์นะ เดี๋ยวไม่ได้จังหวะเนาะ ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป เราไม่สนใจเราปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป อย่าไปแคร์มัน แคร์มัน มานะ มานะ ขอให้ โดจิเนาะ กลับตัวที่แนวนี้นะครับ ขอให้ กินเรียบ กินรวบ กินรวบ กินรวบสามแท่ง กินรวบสามแท่ง กินรวบสามแท่งนะครับ นี่ของจิจังเทรดเดอร์เขาบอก แท่งตะกระ กินหนึ่งเออสองถึงสามแท่งนี้ซื้อลงต่อได้นะ แต่เรา บวก pattern ด้วย แล้วก็บวกตำแหน่งที่ดีด้วย เราต้องหาตำแหน่งที่ดี ได้ pattern แล้วก็ต้องได้ตำแหน่งที่ดีด้วย เอาชัวร์ ไหน ลงมาไหม อืม เอานะ อ่อนแรงนะ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ มาสิป้าบเขาให้ มา <laughs> มามาน่าจะแข็งแรงนะ น่าจะแข็งแรงนะ ตรงนี้ เขาก็ส่งกราฟขึ้นไปได้สูงอยู่นะ มา จะหยุดแค่นี้ไหม จะจบแค่นี้ไหม จบแค่นี้ไหม จบไหม ไม่จบไหม จะจบไหม อืม เฮ้ย จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ เออ ขึ้นไป ขึ้นไป ได้ค่าหมูกระทะแล้ว ได้ค่าหมูกระทะแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป มาจ่อเลยตรงนี้ ขึ้นไปสิ หมูกระทะนะ อือหือ หมูกระทะ โอ้โห จบเลย หกร้อยสามสิบบาท ได้ค่าหมูกระทะแล้ว น่าจะจบแค่นี้แล้วครับ <laughs> จบแค่นี้แหละ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าเกลียดผมนะ ผมก็ พูดไปใส่อารมณ์ไปเพราะ ก็ไม่อยากกดดันด้วย นะครับ ผมก็เลย <laughs> ใส่อารมณ์หน่อยก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะหาเวลามาเทรดเรื่อยๆ อันนี้ก็ซื้อขึ้นต่อได้นะครับ อันเนี้ย ต่อตาม pattern นะ ผมไปดู pattern มา แต่ต้องหาตำแหน่งที่ดี ผมต้อง ถ้าจะซื้อขึ้นก็ต้องรอให้เขาลงมาตำแหน่ง ที่เส้นแนวรับนะ เพราะว่าผม เอาชัวร์เอาไปแล้ว คง จบแค่นี้แล้วครับ หกร้อยสามสิบ ก็พอแล้ว ยังไงก็ เป็นกำลังใจและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถึงไม่มีพอร์ตเต่าแล้วก็ ก็จะหาเวลาลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ บางคนก็ อาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็บางคนที่ชอบก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ